ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอวันสิ้นเดือนนะคะ สิ้นเดือนแล้วก็สวัสดี สวัสดีช่อง YouTube นะคะ ขอบคุณช่อง YouTube นะคะ ที่มีพื้นที่ให้จุ๋มนะคะ ขอบคุณค่ะ บอยังหลายลูกค้า <laughs> เล่มแรกที่จุ๋มโชว์ให้เบิ่งเมื่อกี้จุ๋มจะมาลดราคาจัดโปรให้นะคะ ลดให้ประมาณ ห้าถึงหกร้อยเลยลูกค้า บ่เอาก็เสียดายนะ ทั้งหมดมีหก หกเล่ม หกเล่มสามชุดที่มีฝักนะคะลูกค้าจะเป็นเหล็ก เหล็กแหนบ นะคะ เอส ยู พี เก้า เหล็กผ่านไถ นะตีร้อนนะคะ ขึ้นรูปนะคะ ชุบน้ำมันตามสูตรของช่างนะคะ มา มาเลยดีกว่า เร็วๆไป นะคะ เฮ้ยเดี๋ยว เขียนอันนี้ไว้อยู่ ว่าจุเขียนอัน วัดขนาดแล้วก็จดไว้มันจะวัดอีกกระจายอีกเลย ตายให้เห็นหก วางเสียวางไปเจอนี่แหละ เออ นะคะ อากาศเดี๋ยวร้อนๆเย็นๆหนาวๆสลับกันไป นะคะ อันนี้ใส่อะไรกับบุญปะ โอ้ยจะเอาอันนี้มาใส่นะ ใส่จะไป เชียงใหม่นะไปหาซื้อมาอีก <laughs> หาเวลาไปสักก่อน ไปภารกิจก่อน นะคะเว้ายาวพูดแหละ มาเล่มที่หนึ่งนะคะ เหล็กแหนบนะคะ ค่ะ ตีร้อนขึ้นรูปนะคะ ชุดน้ำมันตามสูตรของช่างนะคะ ทำเป็นกาดแบบนี้นะคะ ย้ำนะคะกาดด้วยค่ะ ทำเป็นกาดเหล็กแหนบนะคะโบแมนอีกไอ ที่อีกันเด้อโบแมนเด้อกาดนะคะ กาดคล้ายๆแบบกาด แล้วก็มาปิดท้ายตรงนี้นะคะ โบแมนเห็นแบบนี้เลยเป็นว่าอีทีกันเหมือนไหนโบแมนไหน ถ้าเล่มไหนเป็นอีทีกันหมดอะ ถ้าอีทีกันจุ๋มจะแจ้งลูกค้าโดยตรงเลย นะคะ ด้ามไม้มงคลนะคะ หมุดหมุดเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบนิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่สอง สองจุดหนึ่งนะคะสันหนาหกมิลนะคะ สันหนาหกมิลนะคะ ความยาวของด้ามจะ ห้านิ้วนะคะ แสงอย่างนี้ค่ะ แต่นี้เฮ็ดอยู่แต่ในเฮือน มันเสียงดัง ลายไม้นะคะดูลายไม้ก่อน ลายไม้จนจะเป็นแซมแดงเห็นไหมคะ กระดาษกระดาษ แป๊บนึงเอากระดาษมากินให้เบิ่งก่อน นะคะจะกินให้ดูเนาะ คนสิตายอยู่นะมะ เช็ดก่อนเอาใหม่ บริกินถึงหรือกินบ่เป็นเพราะว่าวันนี้จะเอ้ย ฮะ มาพอฝักอย่าเพิ่งตกใจ แป๊บ ดูลายไม้ เช็ดซะก่อน นะคะ แต่ปกติเลยก็ได้ถือหัวเนาะ ปกติเล่มนี้นะคะจะ บอก <laughs> มาวันนี้นะคะสองเก้าเก้าศูนย์นะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย จบ บอเธอเดียว เล่มนี้ปะนี่ จะปูทิ้งทวนให้เลยเด้อ อ่ะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบนิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดสอง สันหนาหกมิลนะคะ ด้ามจะ ห้าจุดห้า วันนี้มาจัดให้เด้อ นะ ชุดไม้มงเอ้ยด้ามไม้มงคลนะคะหมุดมูเสกที่เราเชือกครบ เหล็กแหนบนะคะ ไม่มีฝัก คิดก่อน หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะคะ รวมส่งปลายทางเพิ่มหนึ่งร้อยบาท นะคะ มาตัวนี้ พัดโต๊ะแบบนี้ มีฝัก นะคะ ชุดไม้มงคลนะคะหมุดมูเสกที่เราเชือกครบ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ เก้าจุดห้า ความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม สันหนาสี่มิลนะคะด้ามจะ ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะคะ ก็กิดเลย น้องจะมาพร้อมฝัก หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบนะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย มาบัดนี้ตัวนี้บัดนี้ คือบ่มักกันบ่เข้าใจไม่ละความงาม เด็กผ่านไถนะคะ กาดทองเหลือง กาดทองเหลืองนะคะหมุดมูเสกที่เราเชือกครบมันกว่า มันละสวยค่ะมือจับพอดีเลย นะคะ เหล็กผ่านไถ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะความกว้าง แม่นบุตัวนี้ แม่นความยาวของใบมีด ว่าผิดหรือว่าผิดวะ ห้าจุดห้า วางผิดหรือวะ แม่นวางผิด ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า นะคะความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด สันหนาสามมิล เออตัวนี้อะไรนี่ ด้ามจะ สี่จุดสาม <laughs> เดี๋ยวสลับสลับสื่อไหม ห้าจุดห้า นะคะเด้อเนี่ย มันคิดอะไรยัง นะคะ มันคิดได้แล้วตัวเองไปทุทีบอีกว้า เขาฝัก นะคะ ฟุบ เอาหนึ่งสี่เก้าศูนย์รวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยมาลดเลยเด้อ พอเอามาลดละนะคะวันนี้เล่มที่ กระโดดกระโดดมาเลยใบรถไฟใส่ก็โอ้ ตกมาพี่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกวันนี้เล่มที่ห้าปึ๊บ โบวี่นะคะ ลายเจียนะคะด้ามไม้มงคลนะคะหมุดโมเสกที่เลยเชือกครบนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า สันหนา สันหนาห้ามิลนะคะ ด้ามจะห้านิ้ว ซับเป็นสัญญา ตึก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  นะคะ ไม่มีฝักนะคะ นี่เฮ็ดคมเฮ็ดเป็นคมโบราณ นะคะ หนึ่งพันบาทถ้วนรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย อิช ปุ๊บ มาบัดนี้ แลมโบกึ่งคัตติ้ง ด้ามไม้มงคลนะคะหมุดมูเสกที่เราเชือกครบ ทิ้งผิวไฟทำยักษ์นิดนึงนะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ เจ็ดจุดหก นะคะสันหนาหกมิลนะคะสันหนาหกมิลนะคะ กว้าง สองจุดหนึ่ง นะคะ ด้ามจะ ห้าจุดเจ็ด นิ้ว มีเล่มเดียวลูกค้า ถ้าสร้างเฮ็ดอิมกับบ่ บ่คือกันเลยมันงานมือเนาะจะสิว่าไดบ่ได้ปั๊มเอาปุ๊บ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 นะคะ ไม่มีฝักนะคะ หนึ่งพันบาทถ้วนรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย มันลดให้นะสิ้นเดือนเลยนะ นะคะ สินค้ามีประกันทั้งหมดสิบเจ็ดวันนะคะกรุณาถ่ายคลิปวิดีโอก่อนเปิดสินค้าทุกครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะผิดพลาดกันใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจุ๋มมิสสวัสดีค่ะบ๊ายบาย